สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ แต่วันนี้จะมาเติม EM นะครับ ลงใน ถังพักน้ำนะครับ ก็คือเนี่ยบ่อน้ำเนี่ยน้ำเราสูบขึ้นมาเนี่ยคุณสมบัติของน้ำเนี่ยไม่เหมาะนะครับ กับการใช้ในแปลงต้นไม้นะครับ ก็เลยต้องมา ปรับสภาพโดยการเพิ่มออกซิเจนเนี่ยครับให้โดนแดดโดนลมเดี๋ยวเราจะตีน้ำให้มันมีน้ำหมุนนะครับ แล้วก็เติมกลุ่มของ EM นะครับจุลินทรีย์ EM ที่เราทำเองนะครับ นี่ก็คือคลิปที่แล้วที่เราทำวิธีบอกวิธีการทำนะครับ เราใช้วิธี หมัก EM หัวเชื้อ EM แล้วก็กากน้ำตาลนะครับ นี้นะครับ มันที่ผมบอกคือสูตรนี้ของผมเนี่ยผมจะใช้ เติมพวกจุลินทรีย์ EM นะครับหรือปุ๋ยหรือฮอร์โมนเนี่ยลงในถัง200ลิตรเพื่อ ไปกับน้ำนะครับ เข้าสู่แปลงต้นไม้แล้วก็เราไม่ต้องเสียเวลาในการ ฉีดพ่นนะครับ พวก EM เนี่ยเราเปิดได้เกือบทุกวันนะครับ ตอนนี้ผมก็หลักๆก็จะมีวาล์วเปิดวันไหนเราไม่ต้องการเราก็ปิดนะครับ วันไหนเราต้องการที่จะเปิด EM ก็คืออาทิตย์หนึ่งประมาณ2 วัน 2-3 วันนะครับ ในการรด ปรับทั้งสภาพดินนะครับ แล้วก็ปรับต้นไม้เวลาเราเติมเราก็เนี่ยครับ EM ที่เราหมักเอาไว้นะครับ เราก็ใส่ลงไปในถัง200 ลิตร แล้วก็ดูดไปกับระบบน้ำนะครับ นี่ครับ ของผมเนี่ยผมจะใช้ความเข้มข้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ถ้าเราปล่อยไปกับระบบน้ำเนี่ย นะครับ การปล่อยไปกับระบบน้ำเนี่ยก็คือ1เวลาเราดูดเนี่ยท่อดูดเนี่ยคือ1นิ้ว นะครับ แต่ท่อดูดน้ำหลักก็คือ2นิ้วนะครับ ดังนั้นน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะกว่านะครับ ดังนั้น EM เนี่ยเวลาผมใส่เนี่ยผมก็จะใส่ไปประมาณ1แกลลอน นะครับ1แกลลอนก็คือ20 ลิตร จริงๆ20 ลิตรเนี่ย ถ้าเราใส่ไป20 ลิตร แล้วลงในแกลลอน200 ลิตรอย่างนี้คือ เป็นการขยายหัวเชื้อนะครับหลักๆเป็นการขยายหัวเชื้อ เวลาเราไปใช้จริงเนี่ยอัตราที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ1ต่อ100หรือ1ต่อ 1,000 EM 1 ช้อนกับน้ำ10 ลิตร EM 1 ช้อนกับ บัวรดน้ำลูกใหญ่ประมาณนั้นอัตราการใช้ แต่ถ้าเราต้องการขยายเนี่ยเราจะใช้ความเข้มข้นค่อนข้างจะสูง นะครับ1ลิตรต่อน้ำ18 ลิตรประมาณนั้นแต่ถ้าเราไปใช้รดต้นไม้รดดินรดอะไรเนี่ยก็คือ1ช้อนต่อน้ำ10 ลิตร1ช้อนต่อน้ำ100 ลิตร แล้วแต่หลักการใช้ แต่ถ้าเราดูดไปกับระบบน้ำอย่างนี้เราจะใช้ความเข้มข้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำตัวนี้ลงมา เนี่ยครับเวลาเราสูบน้ำเราก็เติมลงมาให้เต็มนะครับ อันนี้ก็จะมีเทคนิคในการทำยังไงก็ได้ ย้ายน้ำมันแห้งโดยการเติมน้ำลงไป เราไม่ต้องมาเฝ้านะครับ เพราะปกติเวลามันจะดูดถ้าน้ำแห้งเนี่ยเดี๋ยวระบบมันก็จะหยุด ดังนั้นเราก็จะทำแบบ เปิดเสร็จแล้วก็สามารถเดินไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้เลยนะครับนี่ก็คือการเติม EM ลงไปนะครับ มีกลิ่นหอม นะครับ ส่วนในถังเก็บน้ำเนี่ยตอนนี้ผมเติมลงไป 40 ลิตรแล้ว นะครับแกลลอนละ 20 ลิตร ฝั่งนู้นเติมแล้วน้ำค่อนข้างที่จะปรับสภาพขึ้นมาสวย สีเขียวนะครับนี่เราก็เติมลงไปเลย นะครับ นี่ นะครับเราเติมลงไปเนี่ยข้างล่างเนี่ยผมเจาะ วางท่อข้างล่างคือทุกบ่อจะ วิ่งหากันหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเติมบ่อนี้นะครับ มันก็จะขยายออกไปนะครับอันนี้เราเติมลงไปโดยเราไม่ต้องเติมกากน้ำตาลนะครับเพราะนี่คือเรา เอามาใช้จริงแต่ถ้าเราต้องการที่ขยายหัวเชื้อเราต้องเติมกากน้ำตาลนะครับมันต้องแยกนะครับว่าถ้าเราต้องการจะขยายเพิ่มให้มันมีเยอะมากขึ้นเนี่ยเราจะเติมกากน้ำตาลเพื่อเลี้ยงจุลินทรีย์ให้เพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเราต้องการจะเอามาใช้เลยเนี่ยเราเติมเฉพาะจุลินทรีย์ EM ลงไปอัตราที่ผมบอกก็คือนะครับหลายสูตรก็คือ1ต่อ100 1ต่อ 1,000 แล้วแต่การใช้แต่ถ้าเราอยากความเข้มข้นสูงเนี่ยนะครับเราก็เติมให้มีความเข้มข้นสูงแต่ว่าเวลาเราใช้เนี่ยเราไม่ต้องใช้เยอะนะครับ นี่ก็คือเราเติมลงไปเวลาเราดูดเนี่ยในบ่อนี้มันก็จะมีจุลินทรีย์ EM อยู่แล้วเพื่อปรับสภาพน้ำนะครับเผื่อบางรอบเราต้องการ ใช้ความเข้มข้นเราก็เพิ่มตัวนี้ลงไปอีกตอนนี้เราอาจจะใช้ในปุ๋ยบำรุงต้น ยูเรียนะครับหรือ เติมเชื้อไคโตเดอร์มาลงไปนะครับดูดไปกับระบบน้ำ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา คลิปต่อไปเราจะมาทำการดูดนะครับพวกฮอร์โมนพวกปุ๋ยไปกับระบบน้ำนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงคือลดเวลาในการเติมข้างหลังนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่นะครับด้านบนสังเกตดีๆนะครับสีของน้ำจะต่างกันอันนี้คือน้ำที่เราพักอันนี้คือน้ำที่เข้าใหม่จาก บ่อนะครับสีของน้ำนะครับ สองสีจะต่างกันเลย น้ำพวกนี้ได้รับจุลินทรีย์ EM แล้วเพราะเราใส่ไปประมาณ 5-6 วันแล้วโดนแดดโดนอะไรคุณภาพน้ำดีขึ้นส่วนน้ำตอนนี้ นะครับยังต้องรอปรับนะครับ จุลินทรีย์ EM เนี่ยช่วยได้เยอะนะครับในการปรับสภาพน้ำ นะครับโอเคนะครับวันนี้ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ก็พามาดูนะครับ การปรับสภาพน้ำจุลินทรีย์ EM นะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาดูการปล่อยระบบน้ำนะครับผมครับสวัสดีครับผม